สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การหาค่ากระแสไฟฟ้านะครับในเรื่องของไฟฟ้ากระแสนะครับ ในวงจรดังรูปนะครับซึ่ง นะครับ จงหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 18 โอห์มนะครับก็คือหากระแสเส้นบนนี้ อาจจะให้เป็น I1 นะครับ ข้างล่างก็จะไหลมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราให้กระแสรวมคือ I นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น I ลบ I1 นะครับ ก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าถ้ากระแสตรงนี้ ไหลมา10นะครับสมมุตินะครับ แล้ว ถ้าสมมุติว่า I1 มันคือ5เอ้ยมันคือ4ใช่ไหมครับสมมตินะครับ แสดงว่าเราจะรู้ได้ไงว่า อีกเส้นนะครับไหลไปเท่าไหร่ก็ต้องเอา10ลบ4นะครับ ก็เหมือนเอา i ลบ i 1นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลายเป็น3ตัวแปรนะครับ i 1หรือ i 2มันจะกลายเป็น3ตัวแปรดังนั้นเราตัด i 2ไปนะครับเราเหลือแต่ i กับ i 1นะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนรูปนะครับอย่างง่ายนะครับ มันก็เหมือนเป็นการต่ออนุกรมข้างเส้นข้างบนนะครับแล้วก็ต่ออนุกรม เส้นข้างล่างแบบนี้นะครับเพียงแค่เขาหักนะครับ หักให้เป็นมุมเท่านั้นเองนะครับ มี2 18 10แล้วก็5อย่างนี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็สามารถ เอาที่มันเป็นอนุกรมกันแต่ละเส้นนะครับมารวมกันก่อน นะครับโดยการรวมนะครับ เส้นข้างบนนะครับรวมเหลือ1นะครับก็คือ18บวก2นี้อนุกรมเอามาบวกกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น15นะครับ ข้างบนเป็น20นะครับ ซึ่งพอเราได้20กับ15เนี่ยก็จะเป็นการต่อแบบขนานนะครับซึ่งเราจะต้องหา R รวมนะครับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 นะครับแต่หลายคนนะครับถ้าใช้สูตรนี้นะครับมันก็คือ1ส่วน20บวก1ส่วน15มักจะลืมกลับเศษเป็นส่วนในตอนสุดท้ายนะครับนักเรียนก็อย่าลืมกลับนะครับ แต่ถ้ามันจะมีสูตรลัดอยู่นะครับสูตรลัดนะครับเทคนิคนะครับ ก็คือครูก็จะเอามาบวกกันนะครับคูณกันหารด้วยบวกกันนะครับ ก็คือ R รวมเนี่ยเราไม่ต้องกลับเศษเป็นส่วนละคือ R1 R2 ส่วน R1 บวก R2 เลยนะครับหรือว่าคูณกันหารด้วยบวกกันนะครับ คูณกันหารด้วยบวกกัน เห็นไหมครับเราก็จะไม่ลืมนะครับ ส่วน35แบบนี้53 57นะครับ ก็เป็น 60 ส่วน 7 นะครับ นี่คือ R รวมเลย นะครับ เราก็จะได้ R รวมมาละ เราหา R รวมมาก่อนเพื่ออะไรนะครับ เขาบอกว่าให้ความต่างศักย์60 โวลต์นะครับ แล้วก็จากกฎของโอห์มใช่ไหมครับ I เท่ากับ V ส่วน R V รวมส่วน R รวมนะครับ V รวมคือ 60 เห็นไหมครับ 60 โวลต์นะครับ ส่วน R รวมก็ 60 ส่วน 70ส่วน 7 นะครับ พอส่วนซ้อนส่วนแบบนี้ถ้าเศษส่วนอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะเด้งนะครับ เลข 7 จะเด้งขึ้นไปเลยI ก็คือ 7 แอมป์นะครับ อันนี้ I เนี่ยก็คือ I รวมนะครับ ทีนี้เราได้ I มาละ เราได้ I เท่ากับ 7 ตรงนี้ละ อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า เราต้องการหาเส้นใดเราให้เส้นนั้นเป็น I 1นะครับ อีกเส้นก็จะเป็น7ลบ I 1นะครับก็คือ I ลบ I 1นั่นเองนะครับ จริงๆเราสามารถวาดรูปอีกอันหนึ่งก็ได้ วาดรูปตอนสุดท้ายเอานะครับ ก็จะเป็น 20 อันนี้ 15 I ที่ไหลเข้ามาคือ 7 นะครับ อันนี้เราจะหาเส้นบนนะครับคือ I 1ก็คือผ่าน 18 ก็คือผ่าน 20 นั่นแหละนะครับ เพราะว่าเรารวมกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น 7 7ลบ I 1นะครับ เนื่องจากว่า ขนานนะครับ นักเรียนต้องท่องนะครับ ขนาน V เท่านะครับ แล้วก็อนุกรมนะครับ อันนี้คือเทคนิคการจำนะครับ อนุกรม I เท่านะครับ อนุกรมกระแสเท่า ขนาน V เท่าก็คือความต่างศักย์เท่า ก็คือความต่างศักย์ตรงนี้นะครับ สมมติว่าครูให้เป็น V 1อันนี้ครูสมมติว่าครูให้เป็น V 2นะครับ เส้นนี้คือมันเท่ากันเพราะว่าจุดตลอดเส้นเนี่ยมันคือจุดจุดเดียวกันนะครับ เพราะมันไม่มีตัวต้านทาน กั้นกลางอยู่นะครับ ดังนั้นก็คือขนาน V เท่านะครับ V 1เท่ากับ V 2เนี่ยก็คือ V เส้นบนเท่ากับ V เส้นล่าง จำได้ไหมครับว่ากฎของโอห์มเหมือนกัน V เท่ากับ IR นะครับ I 1 R 1เท่ากับ I 2 R 2เนี่ยนะครับ แต่ I 1ของเราก็คือติดไว้ R 1ก็คือ 20 ส่วน I 2ของเราคือแทนด้วย7ลบ I 1เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการ ให้มันเหลือตัวแปรเดียว เพราะเรามีสมการเดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้ตัวแปรเดียวคือ I 1นะครับ R 2ก็คือ 15 นะครับ เหมือนเอา กระแสคูณกับตัวต้านทานตรงนี้เลยนะครับ7ลบ I 1คูณกับ 15อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็จบเลยนะครับ 20 I 1เท่ากับเอา15คูณเข้าไปนะครับ 105 ลบ 15 I 1อย่างนี้นะครับ เวลาคูณเข้าไปต้องคูณทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็ย้ายนะครับ 105 35 I 1เท่ากับ 105 I 1ก็คือ 105 ส่วน 35ก็จะได้ 3 แอมป์นะครับ แสดงว่าเส้นบนคือ 3 แอมป์เส้นล่างก็ต้องเป็น 4 แอมป์นะครับ เพื่อให้ทั้งหมดมันได้ 7 นะครับ ข้างบนคือ 3 ข้างล่างคือ 7 ดังนั้นคำตอบของเราต้องเป็น 3 แอมป์นะครับ หลักการนะครับ ถ้านักเรียนรวม R ได้นะครับ เราหา I มาก่อน คือเหมือนตอนแรกเราหา I รวมมาก่อนนะครับ หา I รวมก่อนก็คือเกิดจาก I เท่ากับ V ส่วน R ใช่ไหมครับ V เรามีแล้วเห็นไหมครับ 60 ส่วน R รวมเราต้องไปหาก็คือเรื่องของการต่อขนานแล้วก็ต่ออนุกรมนะครับ เอามาบวกกันก่อนแล้วค่อยเป็นคูณกันหารด้วยบวกกัน แล้วก็ได้ I รวมมาละ พอได้ I รวมปุ๊บ ขนาน V เท่าเลยนะครับ ก็คือ V เส้นบนเท่ากับ V เส้นล่าง V เส้นบนก็ I 1 R 1เท่ากับ I 2 R 2นะครับ แต่ต้องรวมกันให้เสร็จสรรพนะครับ ก็คือใช้รูปนี้นะครับ โดยที่ I 2ประเด็นคือเราต้องทำให้เป็นเหลือตัวแปรเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าอันนี้คือเข้ามา 7 อันนี้ได้ I 1ไปแล้ว อันนี้ก็ต้องเป็น7ลบ I 1นะครับ เนี่ยนะครับ I 2มันก็เลยกลายเป็น7ลบ I 1ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการแก้สมการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็หลักการนะครับมีอยู่2อันหา I รวมมาก่อน แล้วก็ขนาน V เท่านะครับ I 1 R 1เท่ากับ I 2 R 2โดยที่ใช้ I 2เท่ากับ7ลบ I 1เนี่ยนะครับ คือให้ตัวแปร I 2เนี่ยมันหายไปนะครับ ให้เหลือแต่ตัวแปร I 1ทำ I 2ในรูปแบบของ I 1นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ